สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะเรามาไขข้อข้องใจกันค่ะว่าพันยาง RRIT 3904 สามารถปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้หรือเปล่านะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ก็ให้กำลังใจเจ้ชงนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อ ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยจ้า ค่ะก็อย่างที่รู้กันอยู่นะคะว่าพันธุ์ RRIT 3904 นะคะ ได้ ผ่านการวิจัยมาประมาณ 20 กว่าปีนะคะ ก็ทางศูนย์วิจัยจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ได้ ให้โอกาสชาวสวนนะคะ ได้เอาพันธุ์นะคะมาขยายเพื่อทำการจำหน่าย หรือเอามาทำเป็นสวนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมาณในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้จดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พันธุ์ RRIT 3904 นะคะ ได้รับอนุญาตให้ ทำการปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้ค่ะ นอกจาก 1,600 251 แล้วนะคะ ที่ปลูกในแปลงสงเคราะห์ในตอนนี้นะคะ พันธุ์ยาง RRIT 3904 ก็ยังสามารถปลูกได้อีกพันหนึ่งเช่นกันนะคะ เพราะว่าพันธุ์ RRIT 3904 นะคะ เป็นพันธุ์ที่ออกดีนะคะ 2 เท่าของพันธุ์600 แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคนะคะ ต้านทานโรคทางใบ เช่นไวท็อป หรือ โรคใบร่วงนะคะ ยางพันธุ์ RRIT 3904 นะคะ เป็นยางที่ทางกยทนะคะ การยางแห่งประเทศไทยได้อนุญาตนะคะ ให้ปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้นะคะ ทุกคนจ้ะ ใครนะคะที่กำลังหายางปลูกนะคะ ก็ควรที่จะศึกษานะคะว่าพื้นที่ของเรานะคะ เหมาะกับยางแบบไหนนะคะ แล้วก็ ชอบยางแบบไหนด้วยนะคะ ที่สำคัญเจ้าของชอบยางแบบไหนด้วยนะคะ แล้วก็ ทำการปลูกได้เลยจ้ะเพื่อไม่ให้ผิดหวังในครั้งหน้านะคะ ก็คือถ้าใครนะคะอยากจะปลูกยางพันธุ์อะไรนะคะ ที่เราเป็นแบบไหนนะคะ ควรที่จะศึกษานะคะ ศึกษาดูพันธุ์ยางนั้นๆก่อนนะคะ ว่าเหมาะกับ ที่ของเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาไขข้อข้องใจนะคะว่าพันธุ์ RRIT3904 สามารถปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้หรือเปล่านะคะ ได้ศึกษาข้อมูลมานะคะ พันธุ์ RRIT3904 สามารถปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้ค่ะทุกคน เขาจะจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะได้รับอนุญาตจาก การยางแห่งประเทศไทยนะคะก็เขาจะมา ปลูกในแปลงสงเคราะห์ได้นะคะรวมทั้ง1,600นะคะ251แล้วก็ RRIT3904 นะคะสามารถปลูกได้จ้ะ อันนี้ก็คือ ความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่เจ๊ชงได้ศึกษานะคะ ในพันยางพัน RRIT3904 นะคะเพื่อได้นำมา บอกต่อนะคะถึงเจ๊ชงนะคะจะ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยรู้มากสักเท่าไหร่นะคะหรือบางทีอาจจะรู้ไม่เท่าเพื่อนๆบางคนด้วยซ้ำนะคะแต่ อยากจะให้ทุกคนมองว่าเจ๊ชงนะคะได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ได้แชร์ ความเป็นอยู่นะคะได้แชร์สิ่งต่างๆที่เจ๊ชงคิดว่าดีนะคะก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะอาจจะผิดพลาดบ้างนะคะก็ต้องขออภัยนะคะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะก็บอกเจ๊ชงได้เลยจ้ะ ยินดีนะคะรับคำ ติชมทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็จะเอามาพัฒนานะคะหรือใคร มีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะก็บอกเจ๊ชงได้นะคะก็จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังแบบนี้ละค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาเพื่อนๆด้วยบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะก็แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะไปกันเลยจ้า ดีค่ะทุกคน